ตอนนี้ศาลมดตะนอยได้พิพากษาแล้วว่าแกนั้นขโมยขนมถ้วยยายฉัดไป3ถ้วยจริงหรือไม่ ไม่นะฉันไม่ได้ขโมยนะสาบานได้เลยนะ บอกไว้เลยถ้าแกสาบานเนี่ยคือตายฟรีแน่นอน เรามาดูรายการทำโทษกันบ้างดีกว่านะจ๊ะนี่อันนี้คือมีระเบิดเพียบเลยเด้อลองระเบิดกระจอกกระจอกไปก่อนละกันนะนี่ระเบิดแบบ basic basic โอ้ oh my god oh my god โอ้ฉันเจ็บเหลือเกิน ถึงกับน้ำลายฟูมปากกันเลยทีเดียวเชียว นี่คือระเบิดอะไรวะเนี่ย oh my god <laughs> ตัวแหลกตัวกระจาย ระเบิดฟักทองแล้วกัน ฮาโลวีนแล้วจ้า โอ้โห มีค้างคาวออกมาด้วยค้างคาวจะกัดฉันไหมเนี่ย โอ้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 โหไรลูกไรลูก โอ้โห ตายเลย อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โห ติดจรวด ติด GPS ด้วย ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนมันก็สามารถระเบิดได้ โอ้โห เรียบร้อย ระเบิดแหละ ระเบิดติดด้วย เอาไว้ติดตามเพดานตามพื้นอะไรอย่างงี้ ลากมันไป นี่เรียบร้อย <laughs> จับให้มันโดนระเบิด นี่ติดเข้าไปเยอะๆ ติดเข้าไปเยอะๆ เยอะพอยัง เยอะพอยัง จับมันเหวี่ยงขึ้นไปบนฟ้า นี่ โอ้โห <laughs> เป็นตุ๊กตาเศษเหล็ก ต่อไปเครื่องบินปล่อยอาวุธ ปิ้วอ่ะเดี๋ยวนะ มึงปล่อยอะไรลงมาเนี่ย เอ้า เดี๋ยวก่อนนะ เครื่องบินงบหมดมันยังไม่มีระเบิดออกมา บ้าบอ ระเบิดเวลา นี่ระเบิดเวลา นี่ ระเบิดเวลา เคยฟังปลาเพลงระเบิดเวลา นี่เรียบร้อยเรามาดูในด้านอาวุธกันบ้างดีกว่านะฮะ นี่คืออะไร โอ้โห ของคนจีนน่ะ ในหนังจีนน่ะที่เขาชอบใช้สู้กันน่ะฟึบนี่ โอ้โห ควง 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 ตัดตุ๊กตาให้มันแหลกไปเลย เฮ้ย มีทีวีด้วยว่ะทุกคน <laughs> ทีวีตูมเรียบร้อย เออ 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 นี่ ทีวีเป็นหาอะไรไม่รู้ดูไม่ได้ จับทุ่มใส่คนแม่งเลย ลูกโบลิ่ง ลูกโบลิ่ง ลูกโบลิ่งชอบกินไข่เต่า นี่ไม่ใช่นะไม่ใช่คนละเพลงละฟึบตูม โอ้โห โอ้ นี่ เป็นยังไงล่ะ ลูกโบลิ่งหนักไหมล่ะ โอ้ไปเรื่อย ฟึบ ติดเข้าไป ติดปุ๊บ โอ้โห เลื่อย โอ้ my god ตอนนี้ฉันกำลังขัดท่อนรังผึ้งมา มันต่อยมัน ต่อยมันนี่ ต่อยข่าวว่าชอบขโมยรังผึ้งฉันอย่างนั้นเหรอ นี่ไอหัวขโมย ต่อยให้มันตายเลยทุกคนเก๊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 เอาเราจะผึ้งน้อยพอก่อน ต่อไปเป็นหน้าที่เจ้ามดตะนอยกันบ้าง นี่สารมดตะนอยที่แท้จริงนี่ โอ้โห มดตะนอยเต็มไปหมดเลย โอ้ my god ตอนนี้มันกำลังกัดตาฉัน โอ้โห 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 มันกัดทั่วตัวเลยทุกคน โอ้โห เดี๋ยวนะ มดกัดเหลือแต่โครงกระดูกโหดเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ไปขนมทอฟฟี่ทำอะไรได้อะเปิบเปิบอ๋อ กิน อ๋อ ใส่ปาก โอ้โห ตัวพองขึ้น ตัวพองขึ้น สงสัยจะเป็นเบาหวาน เรียบร้อย แตกตาย พายุทอร์นาโดหมุน โอ้โห พายุมาแล้วครับผม ตอนนี้ โอ้ my god กรมอุตุนิยมได้บอกว่าพายุหมุนกำลังเกิดขึ้นในห้องนี้ โอ้โห หมุนหมุนมีสายฟ้าด้วย โอ้ my god ตอนนี้ฉันมึนหัวมากเลยแล้วเนี่ย ตอนนี้ฉันกำลังจะตายแล้ว เวียนหัวจะบ้าแล้วเนี่ย โอ้โห เรียบร้อย อาวุธจากนอกโลก จิ้ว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 อาวุธทันสมัย โอ้ เจ็บ โอ้ เจ็บละสิ เจ็บละสิ ทรมานจริงๆ อ่ะ เอาบอมไปกิน นี่ตูมเรียบร้อยตูมเรียบร้อยตูมเรียบร้อย โอ้โห เหม็นฟันอย่างจัดจัดโอ้โห เจ็บ เจ็บใช่ไหมล่ะ เจ็บใช่ไหมล่ะ ที่หลังอย่าขโมยไข่เต่าเขากินนะนี่หนังสติ๊กมา หนังสติ๊กยิงตึก โอ้โห โอ้โห เจ็บบ้างไหมเนี่ย <laughs> แลดูเบาๆ นี่ต้นคริสต์มาสปุ๊บทำอะไรได้เนี่ย อ่ะ จับตัวมันไปใกล้ๆ หุยมันมีสายฟ้าด้วย จับนี่ช็อต ช็อตนี่ โอ้โห ช็อต <laughs> โอ้ช็อตช็อตช็อตโอ้ทรมานเหลือเกินโดนไฟช็อตนี่แน่จับทุ่มใส่ตัวแม่งเลยโอ้โหต้นคริสต์มาสดูเหมือนเกือบจะพังนะเนี่ยโอ้โหช็อตโอ้ my god โอ้ทรมานไม้ฟาดของแม่มดทำอะไรได้โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเป็นไม้ฟาดเวทมนต์เลยทุกคนดูดิโอ้โหมีค้างคาวออกมาด้วยมาลองลูกตุ้มกันบ้างโอ้โหแล้วดูหนามอย่างน่ากลัวฟึบนี่นี่อาวุธของคน hardcore ตึกตึกโอ้โหโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยเจ็บน้ำลายฟูปากกันเลยทีเดียวชีนี่อาวุธของกังฟูกันบ้างอะชกชกชกโอ้โหเดี๋ยวก่อนเอามาทำไมสองอันเนี่ยเอะตูม มันจะใหญ่ไปไหนวะเนี่ยโอ้โหปึ๊บตาบอดไปข้างหนึ่งแล้วทุ่มอีกทีหนึ่งตาย ทุ่มอีกทีหนึ่งเรียบร้อยนี่อะไรวะเนี่ยเหมือนจะเป็นสายฟ้าไหมโอ้ลอยได้ด้วยคล้ายๆหิ่งห้อยไหมทุกคนสลายโอ้โหช็อตอ๋อมันช็อตมันช็อตโอ้โหช็อตแบบทรมานมาก ฉันยอมแพ้แล้วต่อไปฉันจะไม่เป็นหัวขโมยเด็ดขาดมาครับช็อตช็อตโอ้โหช็อตช็อตอย่างช็อตอย่างโหดช็อตอย่างโหดข้องใจกับไอ้เครื่องบินเนี่ยมันทำอะไรได้มันมามันบินมาโฉบแล้วมันก็ไม่เห็นทำอะไรไม่เห็นปล่อยระเบิดอะไรเลยไม้ติดตำปูอาวุธสำหรับนักเลงแถวปากซอยนี่นี่เรียบร้อยเจ็บไหมจ๊ะเจ็บไหมจ๊ะมีตะปูด้วยเอาตะปูทิ่มหน้าเรียบร้อยนี่แน่นี่แน่อาวุธของนักเลงปากซอยมีเท่าไหร่เอาเงินมาให้หมดตีหัวให้แตกทีหนึ่งนี่ทำเก๊กทำเก๋าทำเก๊กมีดาบของโจรสลัดนะครับผมเนี่ยถ้าจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยเดี๋ยวทำไมมีดมันหนักจังวะนี่ทุบทุบฟันทึก น้ำลายฟูปากหูหายไปแล้วตอนนี้หูมันขาดไปแล้วนะคะทุกคนนี่เอาให้มันเละเอาให้มันเละเอาให้มันเละแทงให้ปุยฝ้ายมันหลุดออกมาได้เวลาเกี่ยวข้าวแล้วจ้าเคียวเกี่ยวข้าวจ้าเคียวเกี่ยวยานั่นเองโอ้เดี๋ยว <laughs> ทำไมตัวมันติดกับเคียวไปเลยเนี่ยโอ้เคียวติดปากช่วยด้วยเคียวติดปากฉันโอ้โหเดี๋ยวตัวยืดเลยตัวยืดกันเลยทีเดียวเชียวร้อนไหมจ้าช่วงนี้อากาศมันร้อนมากๆเลยเขาบอกว่าพระอาทิตย์มันอยู่ใกล้โลกเราก็เลยจะต้องปาหิมะใส่หนาวไหมล่ะจ๊ะหนาวเหน็บหนาวเหน็บแค่ปาหิมะก็เจ็บได้โอ้โหนี่อะไรเนี่ยบอล นี่เตะบอลครับเตะบอลครับนี่ยิงเข้าโกะยิงเข้าโกะโอ้โหเดี๋ยวนะมันเป็นนักษาประตูที่แบบสุดยอดมากมันสามารถกันลูกประตูได้หมดเลยเอาใหม่ครับจังหวะนี้ครับนี่โอ้ยเดี๋ยวก่อนมึงจะไวไปไหนเนี่ยอย่างนี้มันต้องเข้าโกแล้วป่ะโอ้โหเดี๋ยวแม่งเอ้ยมันคือสุดยอดมากเลยมันไวมากๆเข้าโกสักลูกหนึ่งโอ้โหมึงจะไวขนาดนั้นขอเข้าโกสักลูกเรียบร้อยเข้าโกไปแล้วหนึ่งลูกจ้าโอ้โหเดี๋ยวอ๋อระเบิดมันคือระเบิดโอ้ตุ๊บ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 โอ้โห ระเบิดกระจายทีเดียวเชียวนะฮะเรียบร้อยตายคอหลุดอันนี้อะไรโอ้โหเดี๋ยวเชือกอะไรวะเนี่ยโอ้โห นี่คือการฆาตกรรมโหดมากนี่ดึงโอ้โหขายืดขายืดเป็นวันพีซเลยเป็นลูฟี่โอ้ my god ยางยืดนี่จับเหวี่ยงครับจับเหวี่ยงครับฟึบฟึบฟึบได้แค่เนี้ยอะไรวะนี่คืออะไรจับมันมารีเรียบร้อยนี่ขึงรัดแล้วไงต่ออ๋อกดตรงนี้โอ้โหเป็นทำการยืดแขนเป็นอะไรที่ทรมานมากๆนี่ยืดไปเลยยืดให้แขนขามันขาดไปเลยนี่มันจะได้ไม่ต้องหยิบไปขโมยของใครอีก โอ้โหขาดหมดท่อน นี่อะไรนะเอาเข็มจิ้มตุ๊กตานี่เล่นของเล่นของที่แท้จริงฉันจะเสียบแกเฟิบนี่เรียบร้อยโอ้เจ็บเจ็บเป็นไงล่ะฉันไม่ต้องถึงเนื้อถึงตัวแกแกก็สามารถตายได้โอ้โหแทงหัวใจโอ้ my god โอ้โหแทงกลางหัวใจเลยไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้วจ้า